นะครับเราจะมาหุ้มนะครับคาร์บอนหมดเลยนะครับของเดิมจะเป็นแค่พลาสติกนะครับนี่เป็นพลาสติกธรรมดานะฮะ เราก็ทำการเอาผ้าคาร์บอนนะครับมาหุ้มเลยนะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากทำแล้วจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ไปดูอุปกรณ์เลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
คราวนี้อุปกรณ์หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าขาดเหลืออย่างใดเดี๋ยวผมก็จะแจ้งในระหว่างคลิปนะครับอย่างแรกก็คือเป็นผ้านะครับผ้าคาร์บอนนี่นะครับ นี่นะครับลักษณะแบบนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นนี่นะครับเรซินนี่นะครับ1ชุดเนี่ยนะครับเขาจะมีตัวนี้มาให้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นโมโนนะครับนี่แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับสำหรับล้างแปรงนะครับอันนี้จะเป็นสีนะครับเป็นสีหยอด แล้วก็ตัวนะครับทำแข็งนะฮะเพื่อให้เรซินเนี่ยแข็งนะครับแข็งได้เร็วมากขึ้นนะฮะแล้วก็แปรงนะครับสำหรับทาเรซินนะครับแล้วก็2อย่างนี้นะครับก็จะเป็นตัวแลกเกอร์นะครับจะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับนี่นะครับแลกเกอร์จะมีแลกเกอร์นี่ผมซื้อมาต่างหากจะเป็นแลกเกอร์ 2K นะฮะนี่นะครับนี่ก็แลกเกอร์ปกตินะครับ กระดาษทรายนะครับก็จะมีนะครับเบอร์80นะครับ220นะฮะ400 800นะครับแล้วก็1000นะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ ในเซตเนี่ยในเซตของที่ผมซื้อมานะครับก็จะมีแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ มีเซตนี้เลยนะครับ ครบเซตนี้เลยนะครับยกเว้นแลกเกอร์ตัวนี้นะครับแลกเกอร์นี้เขาก็มีมาให้นะฮะนี่ในเซตเขานะฮะจะมีแบบนี้นะครับส่วนกระดาษทรายเบอร์1000นี้ผมซื้อมาเพิ่มเองนะครับเพราะว่าผมต้องการถูชิ้นงานให้ละเอียดมากขึ้นนะครับนี่นะครับผมใช้ตัว สุญญากาศนะครับเป็นถุงสุญญากาศนะครับนี่นะครับซื้อจากโฮมโปรนะฮะประมาณ100 กว่าบาทนะฮะ ใช้สำหรับรีดนะครับตัวผ้าคาร์บอนให้มันแนบสนิทกับชิ้นงานมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าตัวนี้จะ work ไหมนะครับอันนี้เป็นเพิ่มเติมนะครับถ้าชิ้นงานมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนี่ก็ใช้สุญญากาศช่วยนะครับผม นี่นะครับโอ้ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ขาดเหลืออย่างใดเดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ในระหว่างทำไว้นะฮะโอเคครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็ทำการนะครับล้างนะครับคราบน้ำมันต่างๆนะครับแล้วก็นะครับ ขัดนะครับด้วยกระดาษทรายเบอร์80นะฮะขัดให้ทั่วนะครับขัดให้มีความขรุขระแล้วก็ขัดให้มันมีการยึดเกาะได้ดีมากขึ้นนะครับจากนั้นก็ใช้กระดาษทรายนะครับเบอร์80นะครับขัดไปเรื่อยๆนะครับขัดให้ชิ้นงานนี่มีรอยนะครับมียึดเกาะนะฮะผม นี่นะครับผมหลังจากที่เราขัดกระดาษทรายเบอร์80นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่นะครับก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับทุกซอกทุกมุมนะฮะโอเคคราวนี้นะครับผมก็ได้ขัดเรียบร้อยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนโลโก้นะครับ นี่โลโก้ตรงนี้นะครับที่มันนูนๆออกมานี่ผมคือขัดเรียบเลยนะครับ ขัดเรียบไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเอาตัวผ้านะครับหุ้มปิดเลยแล้วก็ทำการติดสติ๊กเกอร์นะครับอันนี้จะเป็นใช้กระดาษทรายเบอร์ 80 นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำการรองพื้นก่อนนะครับเพราะว่าผมอยากจะให้มันติดแน่นๆนะครับผมก็ทำการรองพื้นนะครับคราวนี้รองพื้นก็จะมีทั้งหมด2รอบนะครับ ครั้งแรกก็จะมีแค่เรซินนะครับแล้วก็ผสมสีดำนะครับแล้วก็ตัวทำแข็งนะครับ แล้วก็รอให้แห้งนะครับ พอรองพื้นครั้งที่2ก็มีการเรซินนะครับใส่โมโนนะครับใส่สีดำนะครับแล้วก็ใส่ทำแข็งเหมือนเดิมนะครับอัตราส่วนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือจะเป็นเรซินนะครับ3ส่วนนะครับ โมโน1ส่วนแล้วก็ทำแข็งนะครับ 2% นะครับหรือถ้าเปรียบเทียบนะครับก็คือประมาณว่า เรซินเนี่ย30มิลลิลิตรนะครับโมโนก็10มิลลิลิตร แล้วก็ทำแข็งนี่ก็คือประมาณ 5-10 หยดนะครับก็คือถ้ายิ่งทำแข็งเยอะนะครับมันก็จะยิ่งแข็งเร็วนะครับแล้วก็ภาชนะนะครับให้เราแบ่งไว้2อันนะครับก็คือเป็นภาชนะสำหรับล้างแปรง1อันนะครับแล้วก็ภาชนะสำหรับผสมอัตราส่วนนะครับ คราวนี้นะครับนี่นะครับ ทางเซตนะครับเขาจะมีมาให้นะครับอันนี้จะเป็นโมโนนะครับนี่นะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวล้างนะครับล้างแปรงนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเรซินนะครับนี่เรซินนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับสีดำนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวทำแข็งนะครับเป็นหยดอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับผมก็ใช้นะครับตูดขวดนี่นะครับ เป็นตูดขวดมารองไว้นะครับเพื่อให้ ชิ้นงานที่สูงขึ้นแล้วก็ไม่เลอะนะครับจะได้ทำงานได้ง่ายมากขึ้นนะครับนี่ครับตั้งแบบนี้จะได้ง่ายเลยนะครับทาได้ง่ายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการผสมนะครับทำพื้นครั้งแรกนะครับก็คือเป็นเรซินนะครับบวกสีดำแล้วก็ทำแข็งนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเอาเรซินนะครับเอาใส่พอประมาณนะครับพอดีชิ้นงานนะครับผมใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าขาดเดี๋ยวผมค่อยเติมนะครับนี่นะครับ แล้วก็ใส่ตัวทำแข็งนะครับประมาณ5หยดนะครับ ผมใช้พู่กันตัวนี้ใช้เป็นสีดำก่อนนะครับ ก็ทาบนชิ้นงานได้เลยนะครับทาไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเมื่อทาทั่วแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นก็รอให้แห้งนะครับอันนี้เป็นการทารองพื้นรอบแรกนะครับผม โอเคครับคราวนี้นะครับ รอบแรกนะครับที่เรารองพื้นก็ได้แห้งเรียบร้อยนะครับก็ ความเร็วในการแห้งเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวทำแข็งนะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ตัวทำแข็งเยอะเนี่ยมันจะแห้งเร็วนะครับถ้าเกิดเราใส่ตัวทำแข็งน้อยเนี่ย มันก็จะแห้งช้านะครับอันนี้ผมใส่ประมาณ5หยดรอประมาณ1ชั่วโมงนะครับนี่ก็จะเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวผมจะทารอบ2ต่อเลยนะครับก็ใส่เหมือนเดิมนะครับแต่จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือว่าจะเป็นโมโนนะครับใส่ตัวโมโนเพื่อให้เราขัดตัวรองพื้นง่ายมากขึ้นนะครับโมโน1ส่วนแล้วก็เรซินนะครับ3ส่วนนะครับ ก่อนใส่ตัวทำแข็งก็คน เรซินกับตัวโมโนให้เข้ากันก่อนนะครับใส่สีนิดนึงนะครับผม เมื่อเราเห็นมันเข้ากันดีแล้วก็ใส่นะครับ ตัว ทำแข็งได้เลยครับประมาณ5หยดนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทานะครับ รอบ2ได้เลยนะครับนี่นะครับทารองพื้นรอบ2ได้เลยนะครับ โอเคครับคราวนี้นะครับผมก็ได้นะครับทารองพื้นนะครับแล้วก็ทำการนะครับขัด นะครับกระดาษทรายเบอร์80ออกนะฮะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่นะครับตอนนี้เรารองพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ รองพื้นด้วยเรซินนะครับ ก็ขัดกระดาษทรายเบอร์80นะครับแล้วก็รอให้แห้งนะครับนี่จะได้ประมาณนี้นะครับผม ทาตัวกาวนะครับสำหรับ ทำการยึดกับผ้านะครับผม ก็นะครับเบื้องต้นเราก็ทำการตัดผ้านะครับให้ นะครับ สามารถ ที่จะคลุมนี้ได้พอดีนะครับแล้วก็ให้ผ้ามันเกินมาหน่อยนึงก็ได้นะครับคราวนี้การผสมกาวผมก็จะใส่นะครับเป็นเรซินเข้าไปนะครับ ก้อนนี้นะครับผมได้ใส่นะครับเรซินนะครับ3ส่วนนะครับโมโน1ส่วนแล้วก็ใส่สีไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็ผมจะหยดตัวทำแข็งไว้ประมาณ 4-5 หยดนะครับ จากนั้นก็ได้แบบนี้นะครับให้ทาบางๆให้ทั่วเลยนะครับ โอเคครับคราวนี้นะครับผมก็ได้ทามาครับบางๆนะครับให้ทั่วเรียบร้อยนะครับจากนั้นเรารอให้แห้งหมาดๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการปูผ้ากันนะครับ ตัวกาวเนี่ยจะเริ่มแห้งแล้วนะครับเนี่ยตัวรองพื้นเนี่ยนะจะเริ่มแห้งแล้วเราเอานิ้วแตะดูนะครับ นี่ครับนิ้วแตะมันจะไม่ค่อยติดนิ้วเลยนะครับ เนี่ยครับลองแตะดูนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาผ้าลงได้เลยนะครับ
Been so long, on been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
อันนี้คือผมใส่ไว้ในถุงสูญญากาศนะครับผมจะรอไว้สักพักใหญ่ๆนะครับรอให้มันแห้งติดสนิทนะครับค่อยเอาถุงออกนะครับ นี่นะครับ ที่ใช้สูญญากาศเพราะว่ารายละเอียด detail มันค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยใช้สูญญากาศในการช่วยบีบนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวผมจะรอให้มันแห้งนะครับ โอเคครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับเรซินนะครับทำการเลนะครับบนหน้านะครับคาร์บอนนะครับตอนนี้คาร์บอนได้แห้งเรียบร้อยนะครับ นี่ครับได้แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็คือจะแห้งแล้วนะครับ ผมก็นะครับจะทำการนะครับ เรซินนะครับบนนี้เลยครับทำการเลบนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำยาทานะครับตัวเลนะครับ สำหรับผ้าคาร์บอนนะครับโดยเฉพาะนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำยาสีฟ้านี่นะครับ ก็ จะใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเร่งแข็งนะครับ ก็คืออันนี้100ส่วนแล้วก็ตัวเร่งแข็งนะครับ ประมาณ 2-3 หยดนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมทำการใส่นะใส่แค่พอใช้พอนะครับ โอเคนี่ครับก็ตัวนี้นะครับข้อดีมันคือว่ามันมีการผสมไม่ให้ตัวเรซินมันเหลืองนะครับเพราะว่ามีตัวกัน UV ไม่ให้เรซินเหลืองนะครับผมก็เลยเลือกตัวนี้มานะฮะ จากนั้นก็ใส่ตัวนี้นะครับใส่ตัวนี้ไปประมาณ 2-3 หยดนะครับตัวเร่งแข็งนะครับ ต่อมาก็ค่อยๆคนได้เลยนะครับ เราจะค่อยๆคนเพราะว่า จะทำให้เรซินไม่เกิดฟองนะครับ ตัวนี้จะใส่แค่เรซินกับตัวทำแข็งอย่างเดียวนะฮะ โอเคครับคราวนี้นะครับก็นะครับการที่เราเลนะครับชั้นแรกก็แห้งเรียบร้อยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมก็จะเลชั้นที่2นะครับจะทำเหมือนกันนะครับผมจะเลทั้งหมดประมาณ7ชั้นนะครับ ก็ใช้นะครับตัวน้ำยาเรซินผสมกับตัวทำแข็งเหมือนเดิมนะครับ
Been so long.
Been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
โอเคครับคราวนี้นะครับผมก็ได้เลทั้งหมดประมาณ5ชั้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเลประมาณ8ชั้นนะฮะคราวนี้นะครับก็นะครับวัสดุจะเริ่มแข็งแล้วนะครับจะเริ่มแข็งและแห้งแล้วคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับตัดขอบนะครับ บริเวณส่วนเกินของผ้าออกนะครับนี่นะครับ แล้วก็นะครับเจาะนะครับเจาะรูนะครับเจาะรูตรงนี้นะครับน้ำมันเครื่องเจาะรูน็อตนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะใช้ใบตัดนะครับเจียไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ผมก็ได้เลมาถึง 5 ชั้นนะครับ เมื่อเลถึง 5 ชั้นเนี่ยผมทำการนะครับเจาะนะครับ เจาะแล้วก็เจียด้านข้างนะครับ จุดต่างๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เก็บขอบนะครับ เก็บขอบโดยการเจียแล้วก็ตัดนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็เก็บขอบให้เรียบร้อยนะครับ ผมอันนี้เลชั้นที่5นะครับ เดี๋ยวผมจะเลทั้งหมด 8 ชั้นนะครับ นี่ครับ ส่วนอุปกรณ์การตัดเนี่ย ผมจะใช้หัวเจียนะครับ นี่นะครับ จะเป็นหัวนี่ครับ เป็นหัวตัดแบบ เป็นหัวตัดเพชรนะตัวนี้นะครับ หัวตัดเพชรนะครับ มันจะไม่กระเด็นนะครับ มันจะไม่แตกนะครับ ไม่แตกง่ายนะครับ ตัวนี้จะแข็งมากนะครับ แล้วก็ตัดเรซินได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ ใช้ตัดบริเวณขอบที่มันเกินมานะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นการนะครับ เป็นหัวนะครับ เก็บงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวเก็บนะครับ ตัวนี้นะครับ เก็บ รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็จะใช้2ตัวนี้เป็นหลักนะครับ นี่นะครับ
Been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
คราวนี้นะครับผมก็ได้ล้างนะครับ อันนี้ที่ผมล้างด้วยน้ำแล้วนะครับ คราวนี้ใช้สีดำพ่นนะครับ ก่อนที่เราจะขัดผมจะใช้สีดำพ่นเพื่อที่ทำการ เวลาเราขัดเนี่ย เราจะได้ทำให้พื้นเรียบๆได้ง่ายนะครับนี่คราวนี้นะครับผมก็ได้ล้างนะครับ
นี่นะครับผมก็นะครับได้พ่นนะครับสีดำเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราพ่นสีดำเนี่ยเราก็รอให้แห้งนะครับ นี่จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นพื้นเนี่ยไม่เรียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษทรายนะครับเบอร์ 80 นะครับขัดเพื่อเอาสีดำนี้ออกนะครับ พอกระดาษทรายเบอร์ 80 เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ 320 นะครับ 320 เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เบอร์ 600 นะครับ จากนั้นก็จะเป็นเบอร์ 1000 นะครับ ตามลำดับไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมมาเริ่มเบอร์ 80 ก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับผมก็นะครับได้พ่นนะครับสีดำเรียบร้อยนะครับ
อันนี้ที่ผมล้างด้วยน้ำแล้วนะครับ คราวนี้ใช้สีดำพ่นนะครับ ก่อนที่เราจะขัดผมจะใช้สีดำพ่นเพื่อที่ทำการ เวลาเราขัดเนี่ย เราจะได้ทำให้พื้นเรียบๆได้ง่ายนะครับนี่
คราวนี้เราพ่นสีดำเนี่ยเราก็รอให้แห้งนะครับ นี่จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นพื้นเนี่ยไม่เรียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษทรายนะครับเบอร์ 80 นะครับขัดเพื่อเอาสีดำนี้ออกนะครับ พอกระดาษทรายเบอร์ 80 เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ 320 นะครับ 320 เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เบอร์ 600 นะครับ จากนั้นก็จะเป็นเบอร์ 1000 นะครับ ตามลำดับไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมมาเริ่มเบอร์ 80 ก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็ได้ขัดกระดาษทรายเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะก็จากแรกนะครับที่เราจะมีสีดำพ่นนะครับตอนนี้ผมก็ได้ขัดกระดาษทรายนะครับเบอร์80นะครับ แล้วก็เบอร์320แล้วก็เบอร์600แล้วตบท้ายด้วยเบอร์1000นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็เทคนิคการขัดก็คือว่าเราจะขัดเบอร์กระดาษทรายเบอร์80เนี่ยเราขัดให้สีนะครับสีดำที่เราพ่นไปเนี่ยออกให้ได้มากที่สุดนะครับนี่นะครับจะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็นะครับจะไปร้อยแห้งแล้วก็สามารถที่จะพ่นแลกเกอร์ได้เลยนะครับ
โอเคครับคราวนี้นะครับผมก็ได้นะครับตากจนแห้งเรียบร้อยนะครับนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับพ่นแลกเกอร์นะครับส่วนแลกเกอร์ที่ใช้นะครับผมจะใช้ยี่ห้อตัวนี้นะครับเป็นแลกเกอร์ของซามูไรนะครับ เป็นแลกเกอร์ 2K นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นเบอร์ 2K01 นะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับเป็นของซามูไรนะครับอันนี้คือพ่นแลกเกอร์ครั้งที่1ก็ได้จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมว่าจะพ่นสักประมาณ 4-5 ชั้นนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมก็ได้ถอดฝานะครับมาหุ้มนะครับ มีการแปะสติ๊กเกอร์เพิ่มนะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ผมก็ แปะนะครับลิงก์นะครับอุปกรณ์ที่ผมซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าคาร์บอนน้ำยาเรซินนะครับอุปกรณ์ทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ทั้งหมดไว้ใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมนะครับผมขอบคุณครับ